ต้องถ่ายมากๆครับสมาชิกนี่คนรอคนรอนี่ต้องถ่ายเยอะๆบ่อยๆ อ่า สดสดสดได้ไหมครับได้เดี๋ยวผมเช็คหน้าฟีดไปนะครับโอเคครับ มาเคลียร์กันเองนะครับ อันนี้บางสองที่หลีงครับ น้องมาใครครับน้อง ฮะ มาผัว ตีนไหมครับ นี่โกอีกเซอีกปั๊มน้ำมันซิ่ง ครับคลิปนี้ให้พี่กู้ภัยมานำทีมนะครับ ไปขบวนรถไปบริจาคบ้านน้องแบมที่ทับปิกนะครับ
ทีมงานคุณภาพครับ โทโบ turbobike turbobike แล้วก็ผม exciter ก็มี โอ้
อันนี้ก็ยกเป็นเงินก้อนให้ไปเลย
ช่วยช่วยใช่ใช่เปล่า คารินครับ
อันนี้อยู่เทอร์โบเต็มตัวเลยไหมเนี่ย
มาที่เล่น ครับผมที่ผม
เดี๋ยว
เข้า
ทั้งคู่เลยค่ะ พี่มันไม่ถามพี่เลยมันทำเสื้อตัวเนี้ย
ที่ผมอยู่ ที่ผมอยู่หัด
ไม่ใช่ได้กับเขา
อ๋อ <laughs> ไม่เห็นว่าสั่งรอบใหม่อยู่รอบใหม่กำลังกำลังกำลังเคลียร์กันใหม่อีก
ถ้าทำถ้าทำรอบใหม่อ่ะมันต้องเอาตาของเราใส่ไปด้วย
ไม่พอดี
ใส่ตรงอกใส่อะไรก็ได้
ใช่คือตรงนี้มัน
ท่าน
มันไม่ได้มัน
ตอนนี้มันเป็นเสื้อกลางไปเลยไง
ยังไง ใช่มันเป็นแบบเสื้อเราใส่ได้หมดเลยประมาณนั้นแต่ถ้าถ้าเราจะทำโทโบต้องถามพี่ก่อนไง
อืม อืม
มันก็เลยไม่ได้ถามพี่ว่าอะไรเพราะมันเป็นของ ของโอเขาเอง
อืมอาจจะไว้ตรงอกตรงหลังอะไรก็ว่าไป
ที่ผมมาอยู่หัดยาวที่พี่ถามผมอะว่ารู้จักคนนู้นคนนั้นไหมผมอยู่ของรั้วไง
อืม
ผมเข้ากลุ่มรอบนั้นที่พี่ถาม
หิวหิวเดี๋ยวแป๊บนึง
หัวหน้าเผ่าหัวหน้าเผ่า
ทำไม
หัวหน้าเผ่าโทโบ ฝนตกก็ฝนตก
มาพร้อมฝนครับมาพร้อมฝน ไปดูดูครับ
ไม่ไปถ่ายวิดีโอ
ครับมาถึงที่บริจาคฝนตกพอดีเลยครับ น้ำฝนลงมานิดหน่อยครับ มาถึงบ้านน้องแบมฝนก็ลงเม็ดหน่อยๆ ของที่บริจาคนะครับ นี่น้องแบมน้องแบม สวัสดีครับ ที่ซื้อนมมาให้น้องคนเล็กด้วยครับ นี่อยู่กับตากับยายนะครับสองคน น้อง น้องแบม bye bye กองเลย bye bye เลย bye bye เลย bye bye หน่อยเลย มี ตุ๊กตามาให้น้องด้วยนะครับตุ๊กตา มีไข่ไก่ของกินเครื่องใช้ แล้วก็พัดลมสองตัว ภาพบรรยากาศโดยรวมนะครับ ที่มูลนิธิคนนำทางมาครับ มูลนิธิพิทักษ์ป่าชานะครับ นี่ครับสมาชิกที่มาร่วมทำบุญ เป็นไงบ้างครับบางจิ๊ก โอ้เงียบๆขับรถนะว่ายังไม่ตื่นดีครับ โอ้โหใจเย็นๆอยู่หลังคา เกือบลง นี่ครับฝนตกก็ไม่สะทกสะท้านครับทีมนี้นะครับนั่งตากฝนได้ครับโอเคครับนั่งตากฝนได้ครับ สายลุยครับสายลุยฝนตกก็ยังโอ้โห อ่ารวบรวมเงินทำบุญนะครับ โดยหัวหน้าทีมพี่บินประธานกลุ่ม turbobike ครับ สมาชิกครับ พาใครมาครับพาใครมา
พี่สาว
อ๋อพาพี่สาวแน่ใจนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ลง ยูทูบ นะ อย่า น่าเอ็นดูกันครับสองคนนี้ตัวเล็กๆนิดเดียวเกาะรถมา เออ ดูครับดูครับเอเลี่ยนนะครับวันนี้พาสาวมานะครับ
ไม่หยุดที่ปั๊มไม่หยุดจริงนะ เพราะว่ามันพูดผมว่า น่าผมก็วันหนึ่ง
มีฝนลงมาเล็กน้อยนะครับ เลยทำให้ภารกิจมีอุปสรรคนิดหน่อย ซูมเลยครับซูมซูมซูมเลยครับ นี่สองดาวเด่นนะครับสองดาวเด่น เสี่ยเอกปั๊มน้ำมันซิ่งนะครับจำหน้าไว้นะครับเติมน้ำมันฟรีที่ปั๊มได้นะครับ นี่นี่นี่
พัน
คนรอคนรอประจำกลุ่ม
เดี๋ยวเราไปมอบตังค์ให้กู้ภัยนะครับอย่าเสียงดังนะครับเดี๋ยวเราไปร่วมทำบุญกับกู้ภัยหลักพันครับไม่ใช่แค่ห้าร้อย
สายรอ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีของผมด้วย
หลายพันครับเดี๋ยวเราไปทำบุญกู้ภัยพอดี
ของผมสองร้อยนะ ผมสองร้อยนะ
ทั้งหมดนะ ทั้งหมดนะสามพันหกร้อยแปดสิบ
ให้ให้ให้น้องแบมนะให้น้องแบมนะ
อันนี้อันนี้ให้เขา เดี๋ยวส่วนที่เหลือเดี๋ยวเราไปลงตู้กู้ภัย
อ่าเงินบริจาค
ไปกู้ภัยอีกรอบ
ครับเงินบริจาคให้น้องแบมนะครับอย่างนี้
เพราะว่าไหนๆเขาก็มาร่วมแล้วเรากลับไปช่วยเขาอีกรอบ
ได้ได้
เคสนี้ทุกเดือนอยู่แล้ว
ของเราไม่เอานะของเราไม่เอา
ไม่ใส่น้ำแล้ว
อาจจะมาอาจจะมาช่วงเด็กเปิดเทอม
ครับ
อาจจะมาอีกรอบ
ก็จะมาดูเรื่อยๆนะครับมาดูน้องเรื่อยๆ นี่ครับร่วมบริจาคให้น้องแบม ไม่ไม่
โรงเรียนเนาะ
อันนี้ อันนี้ทีมงานทุกๆคนเขารวบรวมมาให้คนละเล็กน้อย
นี่แหละรวบรวมกันมามาด้วยกันเนี่ย
ใช่
เดี๋ยว
ทางภาคกลางนี่มีเขาโอนเงินโอนอะไรมาให้ ครับ
เดี๋ยวยังไงทุก
ครับ
เดือนสองเดือน
มาโอนโอนมาเข้าบัญชีผมแล้วก็รวบรวมมาซื้อของซื้ออะไรกันมาเนี่ยครับที่เหลือก็ใส่ซองมานั่นแหละ
เอาบิน บอกกันแล้วว่าเดี๋ยวเวียนเวียนมาต่อเดือนเวียนมา
เดี๋ยวก็นั่นนะครับผมแล้วก็โทรบอกผมผมแต่
ถ้าว่า
ก็ก็เวียนมาหายายตลอด
ครับถ้าว่าขาดเหลือเลยนะครับ
เหลืออะไรก็บอก ได้จัดหามาให้พอพอคิดหาได้ก็ได้
นี่ครับ
นั่งแดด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 ส่องกระจกนี่
ขอบคุณค่าก่อนเลย
ขอบคุณค่าลุงเนี่ยขอบคุณค่าลุงขอบคุณค่าช่วยช่วยก่อน
อร่อยไหมอร่อยไหม
ขอบคุณค่าลุงขอบคุณค่าลุง
ไอวินได้ลูกเลยพี่เอาเอาทีนี้ exciter นะ
exciter มาครับ
ตรงนั้นสมศักดิ์ไหม
เรียนครับ ในเราอ่ะ
ถ้าพี่ไม่สวยถ้าพี่มีพุงเองไม่ต้องออกมาเว้ยพี่บอก
นี่นี่นี่ผมบีบไม่แฟบเลยเดี๋ยว เอานี่นี่ทีม exciter ทีม exciter ครับ เดี๋ยวโอโอ โอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปของทีม exciter หน่อย เดี๋ยวเราได้วิ่งกันอีกเรื่อยๆครับครับ มิตรภาพดีๆนะครับ
พี่บินถ่าย
ให้ ผมถ่ายไม่เป็น ให้เอ ทีม exciter นะครับ exciter กระบี่ เบื้องหลังครับเบื้องหลัง
ต้องนะครับ
นี่ครับตากล้องยืนตากฝนนะครับถ่ายรูป
ไปดูมาของก่อน
เนี่ยครับน้องที่เรามาบริจาคกันครับ ชื่อน้องแบม ไอ้นี่เสือซุ่มนะพวกนี้เสือซุ่ม ดูหน้าหล่อๆแบบนี้นี่ไลฟ์ทั้งนั้นเลยนะครับ เออโสดยกทีมครับโสดยกทีม โสดเฉพาะออกทริปนะครับถ้าอยู่บ้านค่อยว่ากัน นี่ไอ้สองคนเนี้ยร้ายสุดๆที่นำทีมมาครับ นี่ตากล้องผู้เสียสละนะครับยืน
น้ำฝนนะเอ้ยนี่เหงื่อ
เหงื่อไม่ได้เหงื่อ
ไม่ไม่เหงื่อนะครับนี่เหงื่อ
นี่ดูดูรองเท้า ดูรองเท้า ดูครับ ไม่เกี่ยวครับทุกเลยสุด น้องคนเล็กกับยายนะครับ คือลุงนะครับ ตาอยู่กับน้องแบม อะไรอะ
อะไรนะเตี้ยนเตี้ยนเตี้ยน
ไป สิบสามร้อยนะ แกะเออให้น้องให้น้องกินเลย
เอาไหม เอาไหม
แกะให้น้องดี กินเลยกินเลยกินเลย กินเลย สุดหล่อประจำกลุ่ม เออสดครับ
กินได้
อ่าสาวๆนั่งท้อนท้ายอ่า
เดมอน
เดมอนสีเหลืองนะครับ ไหนบอกว่าเป็นเพื่อนร่วมทาง แล้วทำไมมาบอกแบบนี้ มันนอน
ไม่นะผมผมโดนไปสองปีเต็ม
ผมไม่ต้องเขินไม่ต้องเขินหันมาเลยหันมาเลยยังไงก็โดนโดนโดนลง ยูทูบ อยู่แล้วครับไม่ ยูทูบ กับเฟซนะ ดูไว้
จับลุ้นๆอย่างนั้นน่ะไปเจอทหารเรือเรียบร้อยเลยนะ ขับสี่นี่รอมาเถอะเพื่อนปลด
ดูครับ
ไม่ปลด
ครับเนี่ยคนรักเมียนะครับ เออ เออคนรักเมียนะครับ ไม่รู้เลยหยดไปไม่บ้างเลยแล้วคลิปนี้หลุดไปเตรียมตัวเอาเองแล้วกัน เดี๋ยวส่งให้ผมด้วยเออได้ได้ ลงช่องกลุ่มเลยเดี๋ยว เดี๋ยวรูปภาพที่ถ่ายเดี๋ยวเราจะส่งให้ไม่ไม่ไม่ต้องรีบนะครับครับเดี๋ยวบอกนะครับ พูดอะไรบ้างพูดอะไรบ้างเหรอ
คลิปนี้เราก็มาทำบุญนะครับ เพราะส่วนมากเราทำแต่บาป
อ๋อเราทำแต่บาป
ทำบุญบ้าง เลี้ยงสังคม
เอาหันหน้ามาหน่อยหันหน้ามาหน่อย เออมีแต่คนเขินกล้องว่ะ ดูสภาพนะครับ ให้เขากล้องนิดดิตากล้องไม่ได้ถ่ายดู
อ่า ตากล้องที่หล่อที่สุดในประเทศไทยนะครับ
อย่าแล้วนะ
มันมันย้อนแสงมันย้อนแสงมัน
ย้อนแสงอ่ะอ่ามามา
นี่เป็นยูทูบเบอร์ คนแรก มีเมีย
แล้วไม่คุ้มมากเลย นะครับมูลนิธิพิทักษ์ประชานะครับมารวมตัวกันทริปที่ไปบริจาคบ้านน้องแบมครับ ครับ เปียกครับเปียกบอลกันมาเป็นแถวๆครับ สะบักสะบอม
เย็นครับเย็น
ชุ่มฉ่ำครับทริปนี้ ทริปนี้ชุ่มฉ่ำครับ ไม่มีใครไม่เปียกมีมีมีอะไรพี่บินคนเดียวครับไม่เปียก แท็ก นะครับ ถ่ายให้ทั่วถึง อืมโทษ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  อ๋อ แบงค์ปิดท้ายนี่ว่าสุดหล่อที่สุดในกลุ่มพลาดแล้วเออ แล้วทำอะไรกันอ่ะทำอะไรกันอ่ะฮะเรามาหลังเพื่อนทำอะไรกันอ่ะฮะ ฮะไม่รู้ครับไม่รู้ครับลงหมดเลยครับ นี่ครับประธานกลุ่มดูหน้าไว้นะครับ <laughs> เอาให้เห็นหลุมคุ้มผลไปเลย อืม นะครับ ส่วนหนึ่งในกิจกรรมร่วมบริจาคบ้านน้องแบมครับ ได้มา ที่มูลนิธิพิทักษ์ประชาครับ อ่าทิ้งหมวกไปแล้วครับ โอ้ติดจริงๆเลยสองคู่นี้โอ้ธรรมดา
จะตายครับผมเขิน
นี่ครับพี่คนนำทีมขบวนวันนี้ครับ ครับคนนำวันนี้ครับ นี่ครับโกเอกมาถึงโกเอกบ่อน้ำมันซิ่งครับมาจัดก่อนเพื่อนเลยครับ
เหมือนน้ำมันซิ่งแต่ฟรีได้ไหม
บ่อน้ำมันซิ่งครับ แต่วันดึกดีครับหลีกหลีกหลีกโจถ่ายนู้นเลย ปิดคลิปกับ นี่ครับมายืนถ่ายรูป นี่ครับสมาชิกที่ไปวิ่งทริปกันวันนี้ เดี๋ยวเออแป๊บนึง
ไม่กลับแล้วไม่เป็นไรตัวยังอยู่มา
เตรียมเตรียม พ่อแม่ลูกนะครับ
อืมไม่คลิปเยอะนะ
เหมือนว่าไงพี่กำลังเออจะว่าถ่ายแว่นปุ๊บแบบ
นี่ครับผู้อยู่เบื้องหลังถ่ายรูป ในวันนี้
พร้อมนะครับ หนึ่งสองสาม รูปนะครับ
คนคนเสียสละครับคนถ่ายรูปวันนี้
โอเคครับ
เสียสละ
มีอะไรบอกได้เลยครับ มีอะไรบอกได้เลยครับ
เอาตบมือกันหน่อยตบมือหน่อยตบมือหน่อยครับเออตบมือสำหรับคลิปนี้หน่อยเออ
ขอบคุณจากใจจริงๆเลย
สองทิศ
ใช่วันนี้เราได้สองทิปหนึ่งเราได้เราได้ทำบุญกับมูลนิธิด้วยและอันดับที่สำคัญคือเราได้ไปให้กับกับกับน้องผู้ยากไร้กับคนสองคนนั้นถามว่าทุกคนคงจะมีความที่แบบอิ่มอกอิ่มใจเนาะอาจจะ อาจจะฝนตกสักนิดนึงแต่ว่าพี่เข้าใจพี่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 เห็นทุกคนนะว่าทุกคนอ่ะมีสีหน้าที่แบบยิ้มแย้มกันหมดทุกคนจริงไหมจริงไหมข้อนี้จริงไหมทุกคนนั้นให้ให้ด้วยใจถึงเราจะเล็กๆน้อยๆแต่เราก็ให้ด้วยใจขอบคุณสำหรับทุกคนขอบคุณขอบคุณมากๆเลย
โอ้ตกตก ครับครับตบมือ
ที่พี่พี่ดีใจนะขอบ
ตบมืออีกครั้งครับตบมืออีกครั้งครับอ่าตบมืออีกครั้ง
คุณมากๆเลย
มีอะไรก็ช่วยกันทักหากัน
อ่า
ทักทายกันได้เจอกันตามทางทักทายกันได้
ครับ
อยากจะร่วม
เอาแล้ว
ไม่ขี่มอเตอร์ไซค์เนาะพี่อาจจะขี่รถยนต์
ทำอะไรก็ ทักกันมา
แล้วไปไปนี่ต่อใช่ไหม
ใครใครจะไปไหนต่อครับ
เราต้องไป
เขาทอง
ใคร
ใคร ใครแยกกลับบ้างยกมือขึ้นนะครับ
เรากลับมั่ง
อ่านี่มีข้างหลัง
ใครจะอยู่พื้นที่บ้างครับ
อ่า ได้เหรอ
ไปไปกับพวกเราไปไปกับพวกเราก็ไปนะเดี๋ยวเราจะไปเขาทองไปกินขนมจีนกันไปไหมขนมจีน
ไปครับ
ไปกินขนมจีนใครพร้อมที่จะ
มันมีไก่ทอดด้วยโอเค
ฝนไปกับพวกเราก็ไป หลังจากที่ว่าเรากินขนมจีนเสร็จเดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายรูปที่
ตั้งติ๊กเกอร์ไว้นี่ สะพานไม้เหรอ
สะพานไม้ไผ่
ทันไหมทันไหม
ทันทันมันไม่ไกลกัน
ไม่ไกลกันใช่ไหม
สองเลย
โอเค
ไม่สะพานถึงก่อน
จ้ะ
ใช่
โอเค
หรือว่าถ่ายรูปหัว
โอเคเราไปกับทีมเขาก่อนเนาะในเมื่อเขามาหาเราได้เราก็ต้องไปหาเขาได้เอาใจเข้าหาใจดีกว่าโอเคนะตามนั้นไปกลับบ้านก็กลับพี่ไม่ว่า
โอเค
ไปกันเลยไปกันเลยไป
โอเคไปเลยครับ
ไปขับรถดีๆทุกคนยางอาจจะรั่วนิดนึง
โอเคครับเดี๋ยวไปต่อกันที่ท่าเลนครับ
ส่วนผมไป
ตอนสองปิดปิดท้ายคลิปหน่อยเหรอ
คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
อ่า กด subscribe ครับ
กด subscribe ด้วยนะครับ
อ่า subscribe ขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม
สวัสดีครับ
ขอร้องอย่าทำให้ผมต้องหลงไหลถ้ามากกว่านี้พอพี่จะสงสัยจะดูแลพี่จะหมดอายุว่าสงไขไม่ได้มีรถเก๋งคอยรับส่งไปไหนขอร้องอย่าทำให้ผมต้องหลงไหล